เธอดูฉากฉันซะก่อน อันนี้คือคอนเซปต์ของปีหกนะ ปีหกคลสพาพามูพาสื่อสารจักรวาล เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะบูชาอยู่ที่บ้านน่ะแต่เราดัน เวลาเราฝันหรือหรือเวลาเรารู้สึกอะไรเราดันไปถามคนอื่นไปถามหมอดูไปถามพระไปถามเพื่อนอะไรเงี้ย อะไรก็ตามที่เราที่เรา นึกถึงหรือบูชาหรือเคารพอยู่อ่ะจริงๆแล้วเราสามารถที่จะสื่อสารด้วยตัวเองเราก็ง่ายมากแล้วก็มันมีมันมีภาษาอยู่แค่ภาษาเดียวเท่านั้นที่เป็นภาษาจักรวาลที่สามารถสื่อสารได้หมด จะบอกว่าโปรเจกต์เนี้ย เคยคิดไว้ว่าจะทำอ่ะสามปีที่แล้ว เออทุกคนดูความไม่บังเอิญ สามปีที่แล้วครับก่อนที่จะเกิดเอ่อโควิด เราชอบอยู่แล้วเนาะเราชอบเอ่ออะไรแบบนี้อยู่แล้วเราชอบมูเราชอบ อยากรู้แหละพูดง่ายๆเราชอบสงสัย แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ย ทำ ธุรกิจเกี่ยวกับความเชื่อน่าจะเข้ากับเรา ตอนนี้สิ่งที่คิดอ่ะ มันเราคิดจะทำอะไรมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเนาะเราก็จะคิดหาความแตกต่าง บอกว่าตอนนั้นน่ะโรงงานยังไม่มีโรงงานทำยังไม่มีที่ที่สามารถทำได้ทำให้เราได้ เราคิดแบบนี้เราคิดว่ามันจะต้องมี accessory ต่างๆนานามีซุ้มมีแท่นให้ท่านสวยงามมีไฟอะไรเงี้ย แล้วตอนนั้นมันหาเราอาจจะหาโรงงานไม่เจอหรือโรงงานเขาทำไม่ได้หรือว่าอะไรก็ไม่รู้หรือเราสั่งผลิต น้อยหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจก็คือไม่มีทำไม่ได้เราอยากได้อะไรที่มันเป็น ผลิตภัณฑ์ประจำเลยอะ เออเราได้ทำ คือพูดเรื่องเดียวแล้วก็ ขายอย่างเดียวเออมันจะง่ายขึ้น เนี่ยจักรวาลก็เหวี่ยงให้มาให้มาเจอน้องคนนี้ซึ่งปกตินางไปอยู่เมืองนอก นานมากแล้วก็แล้วก็เพิ่งได้กลับมา แล้วงานทั้งหมดนี้เป็นงานเป็นงานเอ่อ handmade นะครับ นั่งทำทีละชิ้น รูปรูปหล่อบางรูปอ่ะจะจะสั่งหล่อสั่งทำ อ่าสั่งทำแบบขึ้นมา แล้วก็ พอได้แบบมาก็มามาทำสีแล้วก็มาติดตกแต่งคือเอาง่ายๆคนที่ทำแบบนี้ได้ต้องละเอียดมาก แล้วก็ต้องมี inner inner บางอย่างกับสิ่งที่ทำไม่ได้บางอย่าง inner ที่เข้มข้น กับสิ่งที่ทำถ้าถ้าทั่วไปเรียกว่าความรักอะไรความความชอบอะไร เออ แล้วเวลาเราใส่ความชอบอะไรลงไปในในสิ่งที่ทำหรือความรักอะไร โอ้โหมันจะเกิดพลังงานมหาศาลในอันที่เกินอันเนี้ยอันเนี้ย พอไปได้ไปคุยวันนั้นเนาะเลยบอกนางว่าอันเนี้ยจะทำให้ให้เธอรวย เออมันเป็น inner ขึ้นมาแล้วว่ามันเป็นมันมันจะทำให้ ให้เธอรวยอ่ะเออมันเป็นทางของเขาอ่ะมันเป็นทางของนางมันเป็นลายเส้นของนางอ่ะ